สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาเริ่มในพระธรรมเล่มใหม่นะครับก็คือพระธรรมปฐมกาล ซึ่งพระธรรมปฐมกาลนี้เองนั้นเนี่ยก็เป็นพระธรรมเล่มแรกนะครับในบรรดาพระคัมภีร์ใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ในหมวดของเบญจบรรณ ก็คือพระคัมภีร์ห้าเล่มนะที่พูดถึงช่วงแรกนะครับของชนชาติของโลกนี้และชนชาติอิสราเอลผู้เขียนเองนั้นก็คือโมเสส ซึ่งโมเสสเองนั้นมีเจตนาในการเขียนเบญจบรรณเองนั้นเนี่ยเพื่อที่จะบ่งบอก <coughs> ถึงพระเจ้า นะครับที่ชนชาติอิสราเอลเองนั้นเนี่ยไม่รู้จัก <coughs> ในเวลานั้น และเพื่อให้พวกเขาเองนั้นเนี่ยมีความมั่นใจว่าพระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้ทรงเป็นพระเจ้าที่เลือกพวกเขาและนำพวกเขาเองนั้นตามพันธสัญญาของพระองค์นะครับดังนั้นเองชนชาติอิสราเอลเองนั้นเนี่ย เนื่องจากเขาเองนั้นไปเป็นทาสที่อียิปต์นะครับและก็อยู่ในอียิปต์เองนั้นยาวนานมากจนเขาเองนั้นเนี่ยเคยได้ยินว่าเขาเองนั้นเนี่ยมีพระเจ้า <coughs> และบรรพบุรุษของเขาเองนั้นนะมีพระเจ้าเนี่ยที่ทรงยิ่งใหญ่แต่พวกเขาเองนั้นเนี่ยอยู่ในฐานะของการเป็นทาสใช่ไหมครับเขาก็เลย ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าที่เขาเองนั้นเนี่ยได้เล่าลือกันต่อมาหรือพูดกันต่อมาว่าบรรพบุรุษเองนั้นเนี่ยมีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ ดังนั้นเองโมเสสเองนั้นเนี่ย เราก็รู้ใช่ไหมว่าโมเสสเองนั้นเนี่ยพระเจ้าเองนั้นได้เลือกสรรไว้และพระองค์ได้ทรง <coughs> ใช้โมเสสนะให้เป็นคนที่นำชนชาติอิสราเอลออกมา ดังนั้นพระเจ้าเองก็จะเร้าใจให้โมเสสเองนั้นเนี่ยได้เขียนถึงเรื่องราวในปัจจุบันนี้นะครับพูดถึงพระเจ้าพูดถึงชนชาติของเขานะครับในการเริ่มต้นและและเพื่อที่จะให้เป็นเหมือนกับ มรดกแห่งความเชื่อที่จะส่งต่อให้รุ่นต่อไปนะครับ <coughs> พูดถึงถึงความผิดพลาดความการล้มเหลวของชนชาติอิสราเอลหลายต่อหลายครั้งและความรักอันมั่นคงของพระเจ้า รวมถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงโปรดอยู่เหนือ บรรดาประชาชาตินะครับ เอาล่ะเริ่มต้นที่พระธรรมปฐมกาลนะครับปฐมกาลเองนั้น <coughs> ก็อย่างชัดเจนนะครับปฐมกาลเองนั้นเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ห้าสิบบทนะเราเองจะเห็นภาพของอ่าช่วงของสิบ สิบเอ็ดอ่าสิบ สิบเอ็ดบทแรกนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่พระโมเสสเองนั้นต้องการสื่อสารภาพกว้างๆนะครับก็คือการเริ่มต้นของโลกนี้และการเริ่มการมีมวลมนุษยชาตินะครับแล้วก็เริ่มเข้ามาสู่สายแห่งการอวยพรของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าเองนั้นเนี่ย ได้ทรงสร้างอาดัมและเอวาแล้วก็เป็นสายตรงมานะครับแล้วหลังจากนั้นบทที่สิบสองเป็นต้นไปจนถึงบทที่ห้าสิบก็เจาะจงลงไปที่ยังชนชาติอิสราเอลเป็นหลัก ในบทที่หนึ่ง <coughs> ได้พูดถึงการทรงสร้างเดี๋ยวเราในบทที่สองเราก็จะเห็นการทรงสร้างด้วยเช่นเดียวกันแต่เริ่มต้นอย่างนี้ก็คือว่าเริ่มต้นว่าโมเสสเองนั้นได้เขียนว่าเริ่มต้นว่า ในปฐมกาลคือจุดเริ่มต้นนะครับ พระเจ้าได้ทรงเนรมิตสร้างนะสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายนะขึ้นมาและสุดท้ายก็คือรวมถึงมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างเราเห็นว่า โมเสสกำลังพูดว่า สิ่งต่างๆที่ที่เกิดขึ้นเองนั้นเนี่ยมาจากพระเจ้ามาจากคำตรัสของพระเจ้ามาจากแผนการของพระเจ้าแต่สุดท้ายคือมนุษย์นะมนุษย์เองนั้นเนี่ยเกิดขึ้นโดยโดยความตั้งพระทัยของพระองค์ในการที่พระองค์เองนั้นจะสร้างให้เป็นไปตามพระฉายาของพระองค์ สิ่งอื่นๆที่พระองค์ทรงสร้างเองนั้นพระองค์ไม่ได้สร้างตามพระฉายาของพระองค์คือไม่ได้สอดคล้องกับพระลักษณะของพระองค์ใช่ไหมครับไม่ได้เป็นไปตามพระลักษณะของพระองค์ แต่มนุษย์เองนั้นเนี่ยเป็นพระฉายาหรือมนุษย์ถูกสร้างเพื่อสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้าออกมาให้ ให้มีหน้าที่ในการอะไรครับครอบครองสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ทรงสร้างนั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้าเองนั้นกำลังวางให้มนุษย์เองนั้นมีมีลักษณะอย่างไรก็คือมีลักษณะเหมือนพระลักษณะของพระเจ้ามีหน้าที่ก็คือมีหน้าที่เหมือนพระเจ้าก็คือเป็นพระเจ้าพระเจ้าเองนั้นทรงครอบครองสรรพสิ่งทั้งหลายใช่ไหมครับแต่พระเจ้าเองนั้นได้มอบให้มนุษย์เองนั้นมีสิทธิอำนาจในการครอบครองโลกใบนี้ นะร่วมกับพระองค์นะนั่นคือภาพเริ่มต้น <coughs> ของปฐมกาล นะครับในการที่ทำให้เรารู้ว่าจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่งทั้งหลายเองนั้นมาจากพระเจ้าและมนุษย์เองนั้นก็มาจากพระเจ้านะและมนุษย์เองนั้นสร้างให้มีลักษณะตามพระฉายาของพระเจ้าคือมีคุณค่าในสายตาของพระเจ้าและมีหน้าที่ในการครอบครองสรรพสิ่งร่วมกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับจุดเริ่มต้นในตรงนี้ทำให้เราเองนั้นรู้ว่าเราคือใครในพระเจ้าเราคือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราคือผู้ที่พระเจ้าเองนั้นทรงสร้างขึ้นตามความตั้งใจของพระองค์ให้เป็นไปตามพระลักษณะของพระองค์เพื่อสะท้อนถึงพระฉายาของพระเจ้าออกมาเพื่อสะท้อนถึงอะไรครับความเป็นพระเจ้าคือหรือพระลักษณะของพระเจ้าออกมาจากชีวิตของของเรานั้นคริสเตียนเองนั้นที่กลับใจเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเราถูกชำระให้บริสุทธิ์แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเองเราเองนั้นจึงมีบทบาทกลับมาในการสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าออกมาและพระลักษณะของพระเจ้าเป็นอย่างไรก็มองจากอะไรครับพระลักษณะของพระเยซูคริสต์และจากผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือพระลักษณะของพระเจ้าที่สะท้อนออกมาจากชีวิตของเราและหน้าที่การงานนะครับในความรับผิดชอบของของเราคืออะไรครับครอบครองโลกนี้ร่วมกับเราตามที่พระเยซูเองนั้นได้พูดกับเราใช่ไหมให้แผ่นดินของพระองค์ได้ลงมาตั้งอยู่ฟ้าสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้เป็นเช่นนั้นในแผ่นดินโลกนี้ ให้แผ่นดินของพระองค์ได้ลงมาตั้งอยู่เรากำลังทำหน้าที่นั้นอยู่คือครับคือการนำการครอบครองของพระเจ้า ลงมายังโลกนี้อย่างสมบูรณ์ผ่านทางการประกาศข่าวประเสริฐแห่งองค์พระเยซูคริสต์ให้คนเองนั้นเชื่อกลับใจและ <coughs> มาเป็นประชากรของพระองค์นั่นคือหน้าที่ของเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นเองในปฐมกาลทำให้เรารู้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าสร้างเรามาเพื่อจุดประสงค์อะไรและพระเจ้าสร้างเรามาอย่างมีคุณค่าอย่างไรนะครับขอพระเจ้าอำนวยพรในชีวิตของพวกท่านให้พวกท่านเองนั้นมีความมั่นใจว่าพระเจ้าสร้างชีวิตของท่านตามแบบอย่างพระองค์ให้เป็นเหมือนพระองค์เพื่อสะท้อนพระลักษณะของพระองค์ออกมา และได้ครอบครองโลกนี้ร่วมกับพระองค์ โดยการประกาศข่าวประเสริฐนำคนเหล่านั้นกลับมาคืนดีกันกับพระเจ้า และเราทั้งหลายซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้า หรือเป็นธรรมิกชน หรืออีกเรียกว่าเราเป็นคริสเตียน เราจะมีชีวิตที่ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้การปกคุมของพระเจ้าในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ